วงเนี่ย
เล่นตั้งนานลืมกด
ผมสายหมอบ เนี่ยยายก็เนี่ย
ไหนพูดอยู่นั่นแหละไม่เห็นจะมีเลย
เกาะแล้วมันเกาะหนึ่งอยู่เลยนี่หว่า โอ
พูดอยู่นั่นแหละ
้เยอะแยะ เป็นตามสูตรมันสิยา
พี่ออยนี่สวยไหมพี่ออยนะ
ในบ้านไม้มันก็ทั้งสี่
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอ้ยสวยเอาไหมเดี๋ยวส่งรูปให้ดู
ฮะ
สวยมากอะ
ขอเคสด้วยนะ
ตอนแรกพี่ก็ว่าจะจีบตอนแรกพี่ว่าจะจีบนะไม่แต่ไม่กล้าจีบสวยเกิน
คือ จีบทุกวันไม่ต้องพูดหรอกไม่กล้าจีบจีบทุกวันพี่มอนอะจีบทุกครั้งที่มีโอกาส
อ้าวแต่ก็ไม่ติดสักที
ติดติด
บ้า
ติด ติดสามีติดที่ติดที่สามีเขาอะ
ติดดิ
อ่า
<laughs>
ติด ติดติดติดที่ว่า จะจีบใครอีกเนาะ
ไม่เกี่ยวเลยพี่นันหนูจะมีหรือไม่มีอ่ะหนูจีบได้ทั้งนั้นแหละจริงนี่อย่างเงี้ย
ติดติด
โอเค
ติดที่ว่าเขามีผัวแล
เดี๋ยว้
ว
ออยออยออย พี่มอนเดี๋ยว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 ผมพักก่อนนะ
เนี่ยยายก็เนี่ย
จะรีบไปบ้านโป่ง
นี่นี่นี่ก็ยายแล้วเนี่ยทั้งยาทั้งกระสุนเลยเนี่ย
พักไปไหนพักไปไหน
จะไป จะรีบจะรีบไปบ้านโป่ง
<laughs>
จะจะไปบ้านโป่งจะดูว่าติดลิ้นไหม
ไอ้นั่งรถตุ๊กๆเล่นไหม
พี่ยนยังมาแล้วเลยนะพี่นันจะบอกให้
อืม
เกาะสาม
หนูปัดต้อยท้องพี่ยนเข้าเข้าบ้านลากพี่ยนเข้าบ้านวันนั้นนะ
พี่นันพี่พี่นัน
ไอ้ออยไปทำอะไรอยู่นู่นออย
พี่นันได้เกาะสามยัง
ยังครับ
ยังฟาร์มไม่พออยู่เหรอ
รีบวิ่งมาเลยครับอืมอืม
อืม เกาะสามเกาะสาม
อะไรพี่ยนเอ้ยพี่ยนวะพี่ม่อนบ่นไร ไปเลยเดี๋ยวหนูไปตามที่หลังอยาวรถหนูไปนะสีฟ้านี่เนี่ย
สาย
แพลวไปแล้วอ่ะ
แต่อย่าเอาของแกไปอยู่คนละที่เลย
อ๋อยังอยู่ยังอยู่ ถ้ามาบ้านหนูแล้วหนูจะพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวสิบบาท
ใครมาตายตรงนี้ก่อนนะ
ประหยัดเงิน
เหลือเจ็ดตัวแล้วอ่ะ
สิบบาทกินไม่อั้นเลย
รถไม่แรงนะพี่ เย็ดเค
โหย
หลังบ้านแอลหลังบ้านแอลมีตัวหนึ่งโดดคนหนึ่งโดดคนหนึ่งเดี๋ยวรอดไปโดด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  โดดไม่โดดไม่โดดไม่โดดทำไมไม่โดด ไม่โดดผมโดดเองครับ
ตายอ่ะ
โอ้พี่ม่อนโหดจังเลยเว้ย สโคปดี
เหลือสี่ตัว
ฮะ
<coughs> เหลือสี่ตัวแล้ว
ตกใจหมด
มีค่าใครเลย จะไปให้เขายิงก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช้ไอ้วอลก่อน
อ่ะ
เอ้ยเหมือนมีคนเลยวะ
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้ใช้
โหตรงนี้ศพเกลื่อนอ่ะ
เมื่อกี้นี้พี่นันเออพี่เลมอนอย่างโหดเลยเมื่อกี้นี้
โหดมากแล้วพี่ก็ลาดไป
วิ่งเข้ามาแล้วหงายหลังเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป
ไม่เจอใครเลย
เดี๋ยวค่อยไปเลาะบ้างก่อนได้ ลาดตระเวนก่อนเด้อ
ไม่เจอใครเลย
เดี๋ยวค่อยจะไปลาดตระเวนก่อน
ตรงนี้มี airdrop ด้วย
วิ่งขึ้นพีคเลยไหม
เหลือสี่ตัวสี่ตัวเหลือที่หนึ่ง
จะบอกว่าหนูต้องตายแน่เลยอะ
เป็นไร เธอคือผู้เสียสละ
มาคนเดียวเงี้ย โอ้ยโอ้ย red zone มันต้องอยู่แถวนี้แน่เลยมันมี red zone ตรงนี้
เหมือนคนแวบๆเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยมันใครมาเก็บลูกเองเก็บก้าไปแล้ววะ
น่าจะอยู่แถวฝั่งออยนั่นแหละ ไม่ก็มิวาซากิน่ะ
อ่ะไอดอป
อยู่บนป้อมอยู่บนป้อม
เย็ดเค
เดี๋ยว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 
ป้อมไหนวะ
โอ้โหมอนสองตัวเลยเหรอ
แตก สอง
<coughs>
เดี๋ยวอีกสองอ่ะ
ป้อมนี้เหรอ
เออป้อมนั้นแหละเก็บศพเลย
หลอก พี่มันชอบหลอก
ไปหลอกอะไรมันแตกแล้วอ่ะ
เรียกทำไมอ่ะไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ
อ่ะแกไม่ได้เป็นโปรยตึงเหรอ
ลากตัวหนึ่ง
มันหลบๆแถวนี้แหละพี่
โอ้ศพ
ตอนนี้มันกลัวมากกลัวจนจะกดออกเกมไปแล้ว
อืม
ขับรถล่าซะขนาดนี้
เป็นไงมันขี่รถมาด้วย อ๋อรถเพื่อนนี่หว่า นู่นนู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้น
เป็นเจ็ดเก้า
เอ้ยเจออุ้ย
ฝั่งทางกลมๆ
อุ้ยเจอแล้ว หนูตายแน่เลยค่ะรถเนี่ย
เหี้ยพ้นสโคปอ่ะ
ตรงไหน เดี๋ยวมันก็ต้องลงมา
ไม่ใช่คนเดียวโดนนะ ตอนนึง
อุ้ย
อ้าวโป๊ะโดนเอ็มเจ็ดเก้า
เอ็นเจ็ดเก้ามันท็อปแล้ว เอามันคานตัวหนึ่งแล้วมันคานตัวหนึ่งแล้วพี่ มันคานตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง มันมาชาร์จผมแล้วมันมาชาร์จผมแล้ว ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวพี่ไปเลยไปเลยไปเลยตัวเดียวมันตัวเดียว
มันมีเอ็นเจ็ดเก้าอ่ะดิ
โอ้ยพี่ออยคนสวยจัดการมาเลย
แตกไปแล้วหนึ่ง
ฮัลโหล
โอ้โห
บอสตัว เอ็น
ออยนี่
เจ็ดเก้ามันตายแล้ว
ออยนี่คือไอ้ตรงคำว่าคนสวยเนี่ย
อ๋อเหรอ
เอ็น เจ็ดเก้ามันตายตัว เอ็น เจ็ดเก้านะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในอยู่ในอยู่ในอยู่
ในถังกลมๆ
เดี๋ยวอยู่ในวงกลมนะ
กลมๆเดี๋ยวผมชาร์จก่อน เดี๋ยวผมชาร์จก่อน
หาอะไรเนี่ย
โอ้เจอแล้ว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 
นั่นนั่นน่ะ
เอา
โอ้โหพี่ออยอย่างสวย
โอ้ย เป็นเหยื่อล่อชัดๆ
ไม่ได้คิวเลยรอบนี้
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs>